สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
APOP สุดสัปดาห์ครับ
APOP สุดสัปดาห์ พบกับพวกเราเสาร์อาทิตย์นะครับกับรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับที่จะรวบรวมข่าวและสาระตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ในรายการ APOP นะเราจะมารวบรวมไว้ในวันเสาร์อาทิตย์
ครับผม
ครับผม
ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับทางช่องทีวีอมรินทร์นะครับสามสิบสี่ครับผม
ใช่
ครับผมและแน่นอนครับติดตามเราแบบหน้าหล่อๆแบบนี้ได้
อ่าฮะ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่จะต้องเรียกระบบนี้ว่า เอช ดี ครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า High Definition นั่นเองครับสองช่องทางหลักๆ ไม่ยากเลยครับ ช่องทางแรกที่อมรินทีวีทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ และช่องทางที่ สอง ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amarain ที วี ดอทคอม
.com
คอมครับ
ครับ
และอย่าลืมนะครับผมมาติดตามนะฮะทั้ง
ครับ
Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ Twitter ของช่องของเราได้นะครับที่
ครับ
amarainTVHD ครับผม
ครับ
ต้องครับ
ใช่แล้วครับผมส่วนของรายการของเรานะครับ
ของรายการของเรา
Facebook นะครับ สามารถ search ได้เลยครับผมที่ APOP Amarin ที วี นะครับ ส่วน IG ก็
ใช่ครับ
search ได้เช่นเดียวกัน APOP underscore Amarin ที วี เอช ดี นั่นเองครับฝากไลค์แล้วก็
ครับอย่าง
follow กันด้วย
ครับผม
ครับและอย่างที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นนะครับว่าทางรายการเรานะครับ
ครับผม
APOP สุดสัปดาห์ของเราจะรวบรวมไฮไลท์
อืม ครับ
อืม
ของจันทร์ถึงศุกร์นะฮะของ APOP เอามารวบรวมในช่วงแรกของรายการครับกับช่วง
ใช่ครับ
Pop of the Week ครับ
Pop of the Week ใน Pop of the Week สัปดาห์นี้คงจะหนีไม่พ้นครับข่าวที่มาแรงในสัปดาห์นี้
ครับ
ซึ่งผมรับรองว่าข่าวนี้ทุกคนก็ต้องเห็นตรงกันครับ กับข่าวของเจมี่บูเฮอร์ครับ
โอ้โห
ครับผม
คุณคุณเจมี่บูเฮอร์นี่คือเขามาในชุดที่แบบว่าโอ้อลังมากๆนะฮะ
อ่ะฮะ
<laughs> ล่าสุดเนี่ยสาวฮอตเจมี่บูเฮอร์นะครับได้กลับมาเข้าวงการอีกครั้งหนึ่งคือกลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ครับผม
พร้อมกับชุดที่เธอนำมาออกงาน ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็ต้องบอกว่าอ้าว
ว่าวิวอะ
ยาวนะฮะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสอยู่แล้วกับคลิปที่เธอทำนะฮะที่ว่าถอดเสื้อทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับยังไม่รวมไปถึงที่เธอไปที่งานรับประกาศผลรางวัลดาราเดลี่อวอร์ด
ครับ
สองพันสิบสี่ เธอมาในชุดที่โชว์แก้มก้นแล้วก็สัดส่วนของเธออย่างชัดเจนทีเดียว
ครับผม
ครับผม
พาเอาตากล้องในแบบว่าอุ้ยสยิวกิ้วกันไป
อ่า
ครับ
และล่าสุดของล่าสุดอีกนะครับ สยามดาราสตาร์อวอร์ดซึ่งงานนี้เป็นงานเป็นปีของ สองพันสิบสี่ เธอได้ไปร่วมด้วยแล้วเธอก็มาในชุดที่เป็นบิกินี่โชว์ตัวบิกินี่เล็กจิ๋วของเธอนั่นเอง
อืม อ่าฮะ
ครับผม
เป็นชุดเดรสสีดำแล้วก็แหวกขึ้นมาตั้งแต่ด้านขาเลยนะจนมาถึงต้นขาด้านในเลยทีเดียว
อืม
ทำให้ตากล้องเนี่ยต้องแบบว่าโอ้โหพระเจ้าจอร์จสาดแสงแฟลชอย่างกับสาดน้ำในสงกรานต์เลยนะฮะ
ครับ
ถ่ายช้อนกันใหญ่เลย
ถ่ายช้อนอีกต่างหากซึ่งเธอก็มั่นใจมากๆเพราะเธอก็โพสต์อย่างแบบว่าแหมเข้มเลยทีเดียวนะครับ
อ่าฮะ
คือแต่พอหลังจากมีภาพนี้หลุดออกไปกระแสลบมากมายก็เกิดขึ้นกับเธอนะครับและล่าสุดเนี่ย
ครับ
ก็เธอก็ได้ออกมาแบบว่าขอโทษต่อสื่อมวลชนนะครับขอโทษต่อเขาเรียกอะไรต่อแฟนๆหรือว่า
ครับผม ครับ
ครับผม
ใครๆที่อยู่ในวงการด้วยเราไปฟังสัมภาษณ์ของเธอกันดีกว่าครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอโทษนะคะประชาชนทุกคนนะคะ ตลอดจนถึงผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่มาคอมเมนต์นะคะก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่ เป็นต้นเหตุให้มีภาพ ที่ไม่เหมาะสมออกไปนะคะเจมี่ก็รู้สึก เสียใจนะคะเสียใจมากที่ บางทีภาพมันดูโป๊ไปหน่อยนึงนะคะแต่โดยส่วนตัวหลังจากที่ออกจากงานเมื่อคืนนี้นะคะจนกลับถึงบ้านแล้วก็เมื่อเมื่อเช้านี้นะคะได้เห็นภาพของตัวเองนะคะภาพที่แบบเหมือนช้อนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกแวบแรกที่เห็นเลยก็รู้สึกเลยว่ามันแรงนะคะรู้สึกว่ามันโป๊มากจุดขายของชุดนี้ก็คือขาพูดกันตรงๆนะคะขาด้านขวาที่ผ่าขึ้นมานะคะทำให้เห็นว่าขาเรียวเล็กผอมอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราต้องทำให้มันเป็นสีสันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้คือทุกอย่างทำเพื่อความความบันเทิงความเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแต่พอภาพมันออกมาเนี่ยพอกระแสมันออกมาภาพตรงนี้รูปนี้ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเออมันเกินคำว่าบันเทิงมันเกินคำว่าสีสันไปวันนี้เจมี่ไม่อยากพูดอะไรมากก็คืออยากจะขอโทษอย่างเดียวดีกว่านะคะขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพที่
ก็เอาเป็นว่าขอโทษขอโพยกันไป
ครับ
อืม
นะครับจริง
ครับผม
ๆ แล้วสมัยนี้เนี่ยการแต่งตัวเนี่ยการเป็นแฟชั่นเนี่ยมันก็ดีอยู่
อืม
วัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเข้ามามากมายดูอย่างเลดี้กาก้าหรือใครที่ทำตัวชิคๆแต่งตัวโป๊ๆนะครับแต่เราก็ต้องชั่งมันดีๆ
ครับ
เพราะว่าแต่ละที่แต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
ครับผม
เราก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรกรองสิ่งต่างๆให้เหมาะสมกับสิ่งที่ควรจะเป็นจริง
อืม
ๆครับ
ครับ
ใช่แล้วครับผมผ่านเรื่องราวทางเกี่ยวกับด้าน
ครับ
อ่า
ลบๆมาแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องราวดีๆในรอบ
ครับ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาดีกว่านะครับ
อ๋อจะเป็นด้านหารหารคูณคูณบ้างบวกบวก
ไม่ใช่อย่างนั้นฮะไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่
อะไรนะบวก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 
ครับผม
นั่นเองนะครับผมผมกำลังพูดถึงงานฉลองวิวาห์นะครับผมของคุณซีแล้วก็เอม
คูณครับ อ๋อ
โอ
มี่
เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ครับ
้
อ่าใช่แล้วครับผมซึ่งจัดเมื่อช่วงค่ำนะครับของวันที่
มากครับ
ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมที่โรงแรมพลาซ่าเอทนีนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
โดยงานนี้นะครับก็ได้มีแขกเหรื่อเนี่ยมาร่วมงานเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็งานนี้มีเพื่อนเจ้าสาวถึง สิบหก คน
โอ้โฮ
ครับ
นะครับผมโดยเพื่อนเจ้าสาว
อืม
สิบหก คนเนี่ยประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณคุณเอมี่เนี่ยได้ออกแบบชุดให้เพื่อนเจ้าสาวหมดเลย
ครับ
ครับ
และที่สำคัญลงทุนให้ด้วย
โอ้โฮเท่าไรครับ
คือออกค่าใช้จ่ายให้ด้วย
ใช่แล้วเขาออกแว่วๆนะแว่วๆมาบอกว่าต่อต่อชุดนะครับสี่หมื่นห้าพัน
พระพระพระเจ้า ครับ
บาท
โอ้โ
โอ้โ
โอ้โห
ฮ
ห
สิบหก คนคูณเข้าไป
โอ้
นี่คือเฉพาะชุดเพื่อนเจ้าสาวอย่างเดียวนะ
โห
เออ
อืม
นะครับ
ประมาณ
โดย
ห้าหกแสนอะ
เออนะครับโดยความรักของทั้งสองคนนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเออเป็นพระนางร่วมช่องเดียวกันนะครับ
ครับ
ทั้งคู่เริ่มปลูกต้นรักมาจากละครเรื่องลูกไม้หลากสีใน
อืม
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
อืม
โดยในเรื่องนั้นน่ะทั้งคู่เนี่ยเขาจะมีการให้คำสัญญาแล้วก็ขอการขอแต่งงานกันในละคร
อะฮะ
นั่นเอง
โอ้โฮ
นั่นแหละเลย
โหแล้ว
เลยเป็นประเด็น
อืม
เลยเหมือนเป็นที่มา
ให้ถึงตรงนี้
เหมือนแบบว่าปิ๊งกันตั้งแต่
ด้วยนะ
แล้ว
ใช่แล้ว
เรื่องนั้นเลยทีเดียวนะครับ
วี ทีอาร์ของเขานี่ก็สวยด้วยนะดูดิเป็น่แบบเป็นออกเป็นหนังสั้นออกเป็นแบบเหมือนแบบเป็นหนังอ่ะเออชอบอ่ะ
ใช ถูกต้องนะครับ โดยงานนี้นะครับแน่นอนที่สุดว่าคนที่จะต้องมีความสุขที่สุดคือคุณซี
อ่า
แล้วก็เอมมี่นั่นเองนะครับเขาจะรู้สึกยังไงไปฟังกันเลยครับ
ครับ
จริงๆก็เหมือนเดิมเนาะจริงๆแล้วเราสองคนก็เหมือนเดิม มีแต่ status ใน Facebook ที่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเราก็แต่งงานกันแล้วแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรู้สึกแบบ เวลาเราเวลาเราพูดกับใครว่าเออเมื่อก่อนพูดว่านี่นี่แฟนผมครับ ก็ต้องพูดว่านี่เป็นภรรยาผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะพูดว่าเมียมากกว่านะฮะแต่ว่าแบบก็ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ มันเป็นการย้ำเตือนว่าเออต่อไปนี้คือมันไม่มีคำว่า ตัวผมคนเดียวละมันก็จะมีเราสองคนแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ก็จริงๆก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแบบว่า คุณซีเขาก็จะแบบมี มุมกุ๊กกิ๊กมากขึ้น เหมือนเขาก็จะแบบ ภรรยาทำอะไรอยู่ ภรรยาเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออก็ดีค่ะ ก็รู้สึกสดชื่นรู้สึก happy ดีค่ะ
ยังยังยังคิดว่าคงจะยังสนุกกับการใช้ชีวิตคู่อยู่
ครับและนั่นก็คือภาพและก็บทสัมภาษณ์ของคู่สามีภรรยาคู่ใหม่สำหรับวงการบันเทิงนะครับ
ครับผม
ครับ
ไปที่ข่าวการมอบรางวัลกันบ้างดีกว่าครับสำหรับงานสยามดาราสตาร์อวอร์ดนั่นเองนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีล่าสุด
อืม
ที่มีดาราและก็ศิลปินหลายท่านเลยนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับนักร้องกลุ่มยอดนิยมเป็นของ Slot Machine นะครับรวมทั้งนักร้องไทยสากลหญิงเป็นนิวจิ๋วนะครับนักร้องลูกทุ่งเป็นใครไม่ได้นอกจากหญิงลีนะครับ
อืม
ใช่แล้ว
ครับผม
ละครยอดฮิตนะครับเป็นสามีตรีตาละครยอดเยี่ยมเป็นทองเนื้อเก้านะครับ
ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็รางวัลสำคัญเลยนะครับก็คือนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเนี่ยตกเป็นของคุณแอนทองประสมนะครับจากเรื่องอย่าลืมฉันนะครับ
ครับ
อืมครับ
รวมทั้งนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็จากเรื่องเดียวกันก็คือคุณติ๊กเจษฎาพรผลดี
โอ้โห
รวมทั้งนะครับสตาร์ไอดอลตลอดกาลของเราเลยนะครับก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนั่นเอง
โอ้
ครับ
นะครับยังมีรางวัลอีกมากมายเลยนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะฮะแต่ต้องบอกว่ารางวัลแต่ละรางวัลนี้มีความสำคัญเทียบเท่ากันทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับนอกจากว่าผมจะมีภาพงานวารับรางวัลมาฝากคุณผู้ชมแล้วผมยังมีบทสัมภาษณ์ของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตสำหรับการได้รับรางวัลนี้แล้วก็พี่ติ๊กกับพี่แอนด้วยครับ
ไม่เคยกดดันกับการได้รับรางวัลเลย ในทางตรงข้ามคือ เราเราภูมิใจด้วยมีกำลังใจด้วยนะครับ ก็ รออยู่ว่าก้าวต่อไปเราจะเราจะได้อะไร <laughs> ปีนี้ได้ได้ได้เป็น Star Idol แต่ปีหน้าเนี่ยพี่เบิร์ดจะหาเองรางวัล เพราะว่ามีทั้ง คอนเสิร์ต มีทั้งคนกินมโน มีทั้งอัลบั้มใหม่ ปีหน้าหารางวัลเองครับ
สดๆร้อนๆเลยครับสำหรับรางวัลนี้นะครับรางวัลแรก กับละครเรื่องอย่าลืมฉันครับโอ้โหผมรู้สึกว่าพลังในหัวใจเนี่ยมันสูบฉีดเลือดที่แบบ เต็มร่างกายหมดแล้วครับพร้อมลุยงานต่อผมว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่เห็น
ครับ
โอ้โห
ความสำคัญ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะฮะสำหรับคนทำงานในวงการบันเทิงทั้ง
ครับผม
ครับ
ดาราแล้วก็ศิลปินด้วยนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราไปพักกันก่อนนะครับสำหรับช่วงแรกของรายการแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
เอ้ยยัง
นะครับ
เรามีข่าวต่อ
เอ้าเหรอฮะ
ถูกต้อง
อ๋อคุณจะเล่น
อ๋อยังมีข่าวอีก
คุณจะเล่นมุกใช่ไหม
จะรีบไปไหน
อ้าว
เรา
ยัง
จริงป่ะ
มีข่าวต่อ
มีอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นข่าวสำหรับ
อ๋อขออภัยด้วยครับ
ดารานะครับที่เขาแบบว่ามาเปลี่ยนลุคเพื่อให้ให้เข้ากับบทที่เขาได้รับในละครเรื่องใหม่ของเขานะครับเรามาเริ่มต้นที่หนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะครับกับก๊อฟพิชยะนะครับผมซึ่งคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีงานเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานละครรอยฝันตะวันเดือดนะครับหรือว่าจะเป็นงานหนังกับออมสุชาอันนี้แบบดังมากๆเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่ด้วยกับเรื่องซารังเฮนะฮะทางช่องทีวีพูนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มกอล์ฟเขารับบทเป็นพระเอกที่จะออกร้ายๆนะครับและเพื่อความแตกต่างเนี่ยหนุ่มกอล์ฟเขาถึงขั้นยอมเปลี่ยนลุคนะครับเนี่ยมีการกัดสีผมใหม่เลย
ครับ ครับผม อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ เปลี่ยน เปลี่ยนสีผมเป็นสีเทาเลยทีเดียว
ใช่นะครับผมก็แบบให้เข้ากับบทร้ายๆนิดนึงนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ
นอกจากกอล์ฟพิชยะแล้วยังมีอีกหนึ่งคนที่เปลี่ยนลุคเพื่อรับงานละครนะครับ
ใครครับผม
ครับ
นั่นก็คือคุณนุ่นวรนุชนะครับซึ่งเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆตรงที่เจ้าตัวเนี่ยเขาลงทุนตัดผมตัวเองนะครับเพื่อเปลี่ยนลุคให้เข้ากับตัวบท
อ๋อ ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งทางนุ่นวรนุชเขาบอกนะครับว่าละครเรื่องนี้เนี่ยบทแซ่บแล้วก็ท้าทายมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาดีใจก็คือการได้เล่นกับเพื่อนสนิทนะครับอย่างลิเดียแล้วก็คริสหอวังนะครับ
อ๋ออย่างนี้ก็สบายเวลาไปทำงานก็เหมือนได้เจอเพื่อนด้วย
ได้เจอเพื่อนด้วย
ใช่แล้ว
นะฮะก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทนะทั้งกอล์ฟแล้วก็คุณนุ่นด้วย
นะครับผม
ใช
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของทางก๊อฟพิชยะแล้วก็นุ่นวรนุชเลยนะครับว่า
่
ครับ
เขาจะรู้รู้สึกยังไงถึงเรื่องนี้ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วคือก็คุยคุยกับพี่ๆทีมงานว่าอยากเปลี่ยนลุคให้มันแบบแตกต่างจากละครเรื่องอื่นอะไรเงี้ยครับอือฮึก็เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีขนาดนั้นเพราะว่าเราสเปรย์สีสเปรย์ได้แต่ว่าจริงๆก็เดี๋ยวเราจะไปย้อมใหม่อีกทีตอนที่จะเปิดกล้องประมาณแบบปลายเดือนหน้าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็
จริงๆแล้วก็คุยกันละค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เอ่อก็อยากเปลี่ยนอะไรเงี้ย เพราะว่าบางครั้งคือก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะแล้วก็คือแบบมีมีแบบสไลด์ผม มีดัดผมอะไรเงี้ยเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานไม่ก็คุยกันมากกว่าค่ะ ก็เสนอเออก็เอออยากตัดอยากอะไร เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยคือตัวบทของนุ่นชื่อนางฟ้า เออนางเป็นนักแสดง นางเป็นนักแสดงด้วยต้องนางไง แล้วก็แบบเออมันก็จะได้แบบเอ่อทำผมได้ง่ายเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือแบบมันบทมันแซ่บมากเลยอ่ะ สนุกมากค่ะก็
ครับ นี่นี่
ก็น่าติดตาม
คุณรู้ไหมตอนคุณพี่นุ่นวรนุชเอ้ยวรนุชเนี่ยเขาจะตัดผมเปลี่ยนลุคเนี่ย
ครับ
ครับ
เขามาร้องไห้กับผมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขารักผม
โอ้
ไปข่าวต่อไป
เรามีอีกหนึ่งข่าวนะครับผมให้มาติดตามกันนะครับมาดูที่ข่าวของผมดีกว่านะครับ
ใครใคร ใครก็ได้เอาเอาเอาซันนี่ไปไป
นั่นน่ะสินะ
ไปจูนไปจูนนิดนึงฮะโทษที
เรากำลังพูดถึงหนึ่งภาพยนตร์
ครับ
อืม
ดีๆที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสอย่างมากเลยในบ้าน
แหยมยโสธร
ถูกต้องบ้านหรอก Transformer
ไม่ใช่
โอเค
ครับผม
นะครับผมผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Transformer Age of Extinction นะครับผมเป็นการกลับมานะครับของอภิมหาภาพยนตร์แห่งปีนะครับ
ครับ
ครับ
Transformer สี่
ครับ
มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์นั่นเองนะครับโดยต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าฉายจนวันนี้นะครับ
ครับ
อืม
ทำรายได้เนี่ยทะลุหลักร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เพียงเวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราเลยมีสัมภาษณ์จากเหล่าศิลปินดาราที่
อืม
ครับ
ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วเขาจะรู้สึกยังไงไปฟังกันได้เลยครับ
ในเรื่องครับในเรื่องชอบนางเอกครับ นางเอกน่ารักดีเซ็กซี่เล็กๆครับใช่ หุ่นยนต์หุ่นยนต์เขาเขาได้ของเขาอยู่แล้วครับใช่อันนี้คือดูแล้วก็แบบชอบตัวละครที่มันแบบเป็นตัวละครใหม่ขึ้นมาใน Transformer ครับ
ใช่คือชอบชอบ Transformer มากที่บ้านนี้มีหุ่นยนต์หลาย ๆ ตัวเลยฮะ ชอบมากจริงๆชอบ Optimus Prime ชอบพระเอก คือก็ไม่เชิงสะสมอะก็คือชอบชอบหุ่นยนต์อยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบพอหนังเรื่องนี้ออกมา ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามมาเนี่ยก็ก็จะแบบมีโอกาสเจอก็จะซื้อ อืม
ถ้าภาคใหม่ยังไม่ได้ดูค่ะ แต่ก็จำความรู้สึกของ Transformer ได้ว่ามัน สนุกมากแล้วก็เป็น เป็นหนังในจินตนาการมากๆในการแปลงแปลงร่างของเหล่าอะไรอะ เหล่านักรบหุหุ่นกระป๋องหุ่นยนต์เออ
พี่จิ๋ว ชอบดูทุกภาคค่ะ แล้วก็จริงๆเอ่อเรื่องนี้เราแอบดู teaser แวบๆ เห็นแบบเปลี่ยนตัวนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากดูเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าโลโก้จริงๆ พระเอกนางเอกแล้วก็จะจำได้ว่าแบบเออต้องเป็นคู่นี้ แต่ก็ชอบค่ะหนังแนวนี้รู้สึกเวลาดูแล้วมันเหมือนแบบยังเป็นเด็กอยู่อะ <laughs>
แล้วชอบตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ต้องชอบบับเบิลบีชอบตัวนี้ เพราะว่าอยู่คู่กับพระเอกตลอด
ครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ไปหาดูได้
ครับผม
ใช่
ใช่
ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
สนุกมากบอกตรงว่าสนุกมากๆครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าไหมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมีข่าวต่างประเทศกับช่วง
ครับ อือ
Pop Around the World ครับ